ครับกราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับถ้าสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองของข้างคอกครับพี่น้องครับเป็นคลิปย่อยมากครับพี่น้องครับ สาเหตุก็อย่างที่นำเรียนไปว่า มันมีทั้งราคายกราคาแยกเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องนี่สับสนนี่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวหันเข้ามาเมืองกฎกติกาด้วยครับพี่น้องครับงวดทั้งคอกนี่ ประกันตำหนิขาทกขาถอนให้มองไหนมีตำหนิก็สิบอกสิก้าวแจ้งไปเลยครับพี่น้องครับโมโลออกส่งสุดเนาะประกันตำหนิสากลให้ อยู่แล้วครับพี่น้องครับ เพราะว่าโดยปกติถ้างัวมีตำหนิผมสิบอกสิก้าวแจ้งไปเลยครับ วันนี้งัวทั้งคอกเฮากับเป็นงัวส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่น้องครับนอกเหนือจากสองร้อยกิโลเมตรพ่อแม่พี่น้องอยู่ไกล อยากได้ก็ต้องมีค่ารถเพิ่มนะครับพี่น้องครับแล้วแต่พูดคุยตกลงกันครับพี่น้องครับเรื่องค่ารถนี่ครับพี่น้องครับ ฝากเบอร์โทรไว้ก่อนนะครับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ อ่างวดที่ผม อ่า ลงคลิปนี้นี่มีสองแม่รุ่นทองนะครับพี่น้องครับเพราะว่ามีพอบามันคุ้มคอครับพี่น้องครับอ่ะหันมาเมืองคมที่หนึ่งครับเป็นแม่ลูกเมียลูกตัวที่สองแม่สูงร้อย สามสิบเนี่ยแม่อ้างๆพนๆดูกหมูงัวปากคุ้ยไงนี่ครับพี่น้องครับ นี่ ติดตาเลยครับ หนังหนาๆครับพี่น้องครับหนังหนาๆ นี่ครับ มันจะชัดครับพี่น้องครับ นั่นตัวลูกสาวเพิ่นอายุสิเข้าสี่เดือน สำหรับชุดที่หนึ่ง เอาไปหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับพี่น้องครับนี่ครับได้ลูกสาวแดงโบดด้วยครับพี่น้องครับ สาวอยู่สามเดือนไป อ่านี่ครับ แม่นางหนาหนา นี่ครับ ว่าแบบนี้ใจลูกเนี่ยนอนอยู่แล้วครับพี่น้องครับ อ่าชุดที่หนึ่งผ่านไป ชุดที่สองนี่ก็ราคาเดียวกันครับหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทเช่นกันครับเป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรกแม่สูงร้อยสามสิบบวก ลูกสาว อายุสี่เดือน สายเท่าโบสครับแม่โบสลูกโบส นี่ครับตัวลูกสาวเพิ่น ไปหาแม่เจ้าไป นี่ครับ ลูกสาวสวยๆนี่ครับสายเท่าโบสด้วยครับ อ่านี่ตัวแม่เพิ่นครับ แม่ก็รุ่นท้อง แม่ก็โบสเอาไปหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทเช่นกันครับพี่น้องครับ วันนี้ในกรณีพ่อแม่พี่น้อง ยกชุดที่หนึ่งชุดที่สองใส่กันเด้อครับพี่น้องครับ เอาไป สามหมื่น หกพันบาทครับพี่น้องครับในกรณียกได้ครับสามหมื่นหกพันบาท อ่าส่วนพวกนี้ไทยบ้านก็ซื้อเลี้ยงแล้วครับพี่น้องครับ กับแม่หัวหล่นว่านที่ลงคลิปแม่ลูกผู้ ขายออกน้ำทุกมือครับพี่น้องอ่ามาเมืองชุดที่สามครับ ผู้ใดหาเล่ สายเลือดดีเลี้ยงครับเป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรกแม่รอสูงร้อยสามสิบบวก แม่เงาๆครับแม่เงาๆ โครงสร้างดีแข้งขาใหญ่ลูกก็โอเส้นเล่ดีครับพี่น้องครับนี่ครับตัวแม่เพิ่น แม่หนาอยู่ด้วยครับพี่น้องครับปกติงัวเล่กับบ่สูงแล้วครับพี่น้องครับ หลังเปเล่มเจมครับแต่มันเต็มงัวมากกับบ่น้อยแล้วครับพี่น้องครับ อ่ะเรือเล่ก็สูงอยู่ครับพี่น้อง ก็ขายตามเนื้อผ้ามันแหละครับพี่น้องครับ นี่ครับแข้งขาดีเล็บดี นี่ตัวลูกสาวเพิ่นอายุสองเดือนแน่ๆ แล้วตัวใหญ่อยู่เลยครับพี่น้องครับเนี่ยตัวลูกสาว สำหรับคนนี้เอาไป สองหมื่นสามพันห้าร้อยบาทเด้อครับพี่น้องครับนี่ครับขายตามเนื้อผ้ามันครับพี่น้องครับ ขายตามเนื้อผ้าขายตามเปอร์เซ็นต์ของถือเฮาก็มี ของ ราคาแพงเฮาก็มีในข้อครับพี่น้องครับอ่า มันก็ตามเนื้อผ้าตามเกรดงัวครับพี่น้องครับตามคุณภาพงัว ให้วางสิหรอครับพี่น้องครับมันจะเข้าใจง่าย เพราะว่างัวเฮาลงตัวละสามพันกว่าสี่พันก็มีพี่น้องที่ติดตามทั้งช่องก็สิรู้จักครับ คมละหมื่นกว่าบาทก็มีหมื่นหน่อยๆก็มีคมละสองสามหมื่นก็มี มันก็แล้วแต่เกรดงัวได้ครับพี่น้องครับให้เข้าใจตามนี้ครับ สนใจแบบใดยกแยกแบบใด โทรมาปรึกษาผมได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับขออย่างเดียวอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกัน ก่อนที่ซื้อผมเน้นย้ำทุกคลิปปรึกษากันภายในครอบครัวเห็นดีน้ำกันกับจ้องคอยโทรมาครับพี่น้องครับ ถ้า ลูกเมียเฮี้ยงคางพ่อเมียเฮี้ยงคางบ่พร้อมเพียงน้ำก็อย่าซื้อถ้าพร้อมเพียงน้ำกันจังซื้อถ้าท่านซื้อ ในช่วงนี้ท่านก็สิได้เปรียบ ได้เปรียบมองใดได้เปรียบมันก็ดีก็ซื้อช่วงมันแพงครับพี่น้องครับซื้อช่วงมันถือไปเลี้ยงเอาลูกเอาเต้ามันขายก็ได้ครับพี่น้องครับหรือว่าคุณแม่มันอ้วนจงลูกมันไว้เป็นแม่พันธุ์ขายแม่มันก็ได้ครับพี่น้องครับมันอ่านได้หลายหนาครับถ้าซื้อช่วงมันถือครับพี่น้องครับแต่ช่วงว่าแพงอยู่อยู่นี่นี่มีแต่โคมละ สามหมื่นไป พุ่นละครับพี่น้องครับง้อลักษณะนี้เกียรตินี่ครับพี่น้องครับบอกเลยครับมีละสามหมื่นไป อันนี้ก็ ขายตามยุคตามสมัยมันปรับตัวให้เขาครับราคาให้ได้ครับกลไกการตลาดให้ได้เราท่านสิอยู่รอดครับในการเลี้ยงงัวครับพี่น้องครับ อย่าไปคิดแต่ว่าเคยขายได้แพงเราไม่อยากเลี้ยง ถึงมันสิถือสิแพงแต่ว่ามันเป็นสัตว์เศรษฐกิจมันขายไงผมก็บอก เอฟ ซี อยู่ทุกคลิปครับพี่น้องครับมันขายไงเฮาเดือดร้อนเฮาสามารถแปลง แปลงทรัพย์สินเฮาเนี่ยละง่วงเฮานี่เป็นเงินสดได้ทันทีครับพี่น้องครับถึงมันสิถือสิแพงกะยามันแต่ว่ามันสามารถเปลี่ยนแปลงเป็นเงินสดได้ทันทีเอา จบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ